วันนี้จะชวนมาผัดมาม่าแบบอร่อยในขั้นตอนเดียว มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาทำ ถ้าเมตตาทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ก่อนผัดเราก็ไปเก็บคะน้าก่อนในสวนหลังบ้าน พอได้คะน้ามาแล้วเราก็มาล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็หั่นแยก ก้านกับใบไว้นะคะ เพราะว่าก้านเขาจะแข็งกว่าใบค่ะ หั่นหมูเป็นชิ้นบางๆ เสร็จแล้วก็ตอกไข่ใส่1ฟอง ขยำให้เข้ากัน ใส่น้ำปลาลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ขยำให้เข้ากัน น้ำปลากับไข่เนี่ยจะทำให้หมูนุ่มนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ ระหว่างรอหมักหมูเรามาคั่วพริกแห้งเพื่อที่จะทำพริกป่นค่ะ คั่วพริกเสร็จแล้วเราก็ต้มเส้นมาม่า ไม่ต้องต้มนานนะคะ เอาแค่เริ่มนิ่มเราก็ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำ เครื่องปรุงค่ะ นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันหมู ผัดกระเทียมให้หอม แล้วก็ใส่หมูลงไปผัด ผัดพอหมูเริ่มสุกก็ใส่คะน้านะคะ ใส่ส่วนก้านก่อนค่ะ เสร็จแล้วใส่เส้นมาม่า อย่าขยี้แรงนะคะ ขยี้เบาๆ ผัดให้เข้ากัน พอก้านคะน้ากับเส้นมาม่าเข้ากันแล้วเราก็ใส่ใบคะน้าลงไปผัดค่ะ ผัดพอสลบ แล้วก็เกลี่ยทุกอย่างไว้ข้างๆนะคะ เพื่อที่จะใส่ไข่ พอใส่ไข่แล้วเราก็เอาเส้นมากลบแล้วก็ผัดให้เข้ากัน เวลาผัดมาม่าป้าชอบปรุงไปเลยค่ะ ก็ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกป่น ถ้าใครมีเด็กพริกป่นยังไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มน้ำปลาไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ลองทำดูรับรองสูตรนี้อร่อย พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ